โอ้งั้นรถข้างหลังเกือบกระเด็นแล้วสิ
สวัสดีค่ะ มาอัปเดตการทำห้องน้ำของแอดชิดกันต่อเลยนะคะ
นี่นั่งมาอยู่นี่
ไปในตัวนะคะได้เลย
มันสิมันสิกอซอยยามันกอของข่อยได้วะ
กินน้ำเด้อ
บัดบัดบัดสิบ้านถามหาทางเหรอวะติ
มันมันจะดึงผู้เดียวเลยว่ะ
เออบัดบัดบัดเดี๋ยวผู้เดียวเลยฮะผู้เดียวเลยฮะ
นะคะ
ไปตอนแต่บ้านไม่อยู่คู
กินน้ำนะคะแต่ให้เรียบร้อย
ตอนข้างบ้านเลย
มันยังไงเฮ็ดอยู่
เพราะว่าทางมุกไปกระจอดบ้านแล้วก็ล็อกผสมใหญ่จุกอมทำไมวะ
พี่สิว่าหมดอีกนะบ่ล่ะบอกว่าข่อยไล่สร้างพวกนี้เอ้าสร้างพวกจะเบิ่งดู
นี่
บางก็ได้งานเรียนตังค์ไปจาก
เราเทปูนเราเทกระท่วม
<laughs>
สร้างก่อนเลยก็ได้
มันนี่บอกมันเนาะตัวเรียนมันเป็นน้ำปูนเนาะมันเป็นน้ำพื้นที่นี่ก็
เออปูนปูนปลายปลายกระดกลง
นี่นะบรรยากาศล่าสุดเนาะปูนมัน
ฮะได้ยินเสียงพี่นายแล้วเฮ้ย
นะ
พี่นายมีเสียงแล้ว
เฮ้ยโอ้มีชีวิตแล้ว
ว่ามีชีวิตแล้ว
ให้กำลังใจเขาเลยบอกว่ามีชีวิตแล้ว
ไม่ที่เงียบไปมันไม่ชอบ
ช่วงบ่ายผมไม่ได้ยินเสียงพี่นาย
เออนั่นแหละถึงว่า ไม่เขาร้องไห้
เหรอ
เขาแอบร้องไห้อยู่
พูดพูดดัง FC หนวกหู
โอ้อีมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แนว อืม
ฮะอะไรนะ
แมนแน่
ตอนนี้สร้างพงก็กำลังลุยอยู่หมดไปกระสอบหนึงแล้วเนาะ
เอาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ยังสอบบ้างนะ
เอาอีกบอย จะได้ไปขนทราย
หลักค่อยวะ
ใกล้จะค่ำแล้ว
แล้วแล้ว
เมื่อละสอบ
ไปจะข้ามไปยังเพิ่งบ่ายสามครึ่ง
เฮ้ย โอ้กี่บ่อยสิ
เบื้องหลังนั่งให้กำลังใจ
มันมันสิครับ
ให้กำลังใจที่ไหนโตนี่แผนก
สมไม่รู้
แผนกยกน้ำมาใส่ปูน
<laughs>
เออ
เบื้องหลัง
นู่นไอ้สมองตนพูดวัด
โอ้ผสมผสมต้องได้ติดให้มันเบิดได้นี่เป็นกระสอบ
มันเป็นอย่างแถวแรกเลยนะ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดอยากแถวแรก
นี่ยัง
กำลังใจ
ไปแล้วพี่
อืม
ทุกคน ตอนนั้นก็บ่เมื่อยคลิปกับท้ายอยู่นั่นเลยเป็นเพิ่นบ่น่ะ
อ๋อเกิดปรับทาตุยูรกันมันโบประมาณมันอยู่ตรงปฏิบอกกันแบบเบาเลย
สำหรับวันนี้นะคะท่านนี้นะคะ
ที่ดูเอาเอง
คอฟฟี่
เกิดลายหมดแล้ว
ช่องเฟื่องบุญชูชาค่ะสวัสดีค่ะ
เกิดลายหมดปรับแต่เกิดมันโบเกิดประโยชน์ตะบอกสัน
โอ้ยเธอเธอเธอเออได้คลิปฟังจะสองสามหมื่นเหมือนเขาวันละสี่ห้าคลิปก็พอใจแล้ววันละสองคลิปก็ได้คลิปละหมื่นอะเมื่อไหรจะได้เนาะ
เอ๊ะทำไม FC ถึงบอกว่ามีแต่น้ำมันจะท่วม มันจะท่วมตรงไหน
FC ฝากมาดูคลิปนี้ด้วย
น้ำจะท่วมบ่
ไม่เขาบอกว่าบ้านบ้านเรา
ซี
ตรงที่เราสร้างมันจะท่วมบอกมันท่วมตรงไหน
ผมว่ามันระบายลงไปแล้ว
มันสูงแล้วบนนี้มันสูง
มันสูงทางนี้มันค่อยๆลาดลงไป
บอกว่าท่วมก็ท่วมรอดเออ
ถ้าตรงนี้
คอยเฮ็ดเลื่อนแพ้ไว้
โอ้โหถ้าตรงนี้ท่วมอะบริเวณหน้าของปู่ก็เพียงคอแหละ
ใช่เพราะมันมีร่องระบายมันไปอยู่
ถ้ามองนี้ท่วมพูดแล้ว
ถนนใหญ่อะ
พูดแล้วท่ององค์ปู่พูดแล้ว
วิ่งไม่ได้
สูงป่านนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องส้มบุญชู Channel ค่ะ อัปเดตตอช็อตแล้วนะคะบ่ายค่ะ
นั่งทำคนละมุมคนละเจอไปหน่อย
ปูนยังนี่ปูนเสือบ่พายุเสือ
แม่พี่เสือผสมอยู่
เดี๋ยวจะเอาปูนลกมา
ตัวโกไลผสมครับ
โกโกไลกับแอปเสือผสม
ปูนนกมันจิกมือนะ
มันจิกมือ
ปูเสือไม่ติดมือใช่ไหม
เสือสิ้นลายมันเลยไม่จิก
เสือสีขาวพ่อเลย
ปูนเสือสิ้นลาย
เสือสิ้นลายมันเลยไม่จิก
ลายมันเลยไม่จิก
โอ้โหอารมณ์
อารมณ์สุดยอดโกไรนะ
โอ้โหตอนนี้ช่างผมใช้มือจับเลยสิ
เราก็จะพูดดี
อย่าท่วงมันไหมล่ะ
ท่วงไหนจะปากจะปาก
มันสิขาบพ่อไปเลย
อืม
เดี๋ยวปูนจะตื่น
อืม
กัปตัน
ว่าไงครับ
มาทำไม
ไปไป
ปูนน่ะใช้มาติดพิษให้ไอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ช็อตเด็ดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ชิดปากเพค่ะ FC
เฮ้ย
สะดุดรักแล้วนะ
อะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย
โอ้ยรีบกดถ่ายอย่างเร็วเลย
ไม่พี่ตั้งกล้อง
โอ้โหพลาดชิดชิดเอาใหม่ชิด
ชิดไปอีกรอบชิด
โอ้โห
ขวัญเอ้ยขวัญ
ปูนปูนปูน
คลิปนี้
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปถักปูนก่อน FC
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาปูนให้ช่างก่อน โอ้โห
โอ้พี่แอนไปแล้ว
มีการตบมือ
เป็นไงบ้างพี่ชิดเจ็บไหม
เรียก
เป็นไงอุ้ย
ไม่ไม่เจ็บหรอกแค่ยันเฉย
โอ้โหฮาลั่นเลย
ๆไอ้ภาพสวยด้วยนะเมื่อกี้อาชิตเดี๋ยวจะไปทำปกภาพนี้
ไม่เมื่อกี้ชิดขาบวมเลยเมื่อกี้
โอ้โห
พลาดเลยเมื่อกี้น่ะโอ้โห
คือพร้อมมากพร้อมทำแล้ว
แม่อยู่ๆก็สร้างให้
ผสมผสมผสม
มันบ่ได้นี่
คือแขนพร้อมค้ำเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
เขาบอกว่าผสม
ฮะ
ผสมปูนอีกถุงหนึง
ทรายมาเทลงแล้วก็แล้วล่ะ
ไปเอาทรายใช่ไหม
ใช่ใช่
ขีบถัง
เดี๋ยวเนี่ยเนาะ
ไป
สิบห้าครับ
ไปเอาทรายก่อน
เอาพั่วนี่สิบห้าพั่ว
ฮะสิบห้าพวงสิบห้าถัง
พั่วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอนแฟมิลี่ไปเอาทรายก่อนให้ FC
สิบแปด
เพื่อคุณครูก็จะไปเอาทรายนะคะ
แปดพั่วครับ เพราะว่าสิบสิบสี่เมื่อกี้มันยัง
พัวใช่ไหม
โอ้ย
ยายสมอนไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาสวดพั่ว
ฮะ
สิบสิบเท่าไหร่
สิบหก
สิบหกอ่ะ
หกด้วยนะคะ
ตอนนี้ให้ผู้หญิงไปเอานะครับ
ผู้ชายยืนให้กำลังใจนะคะตอนนี้นะคะโกโกไลท์บอกว่าเดี๋ยวจะให้กำลังใจ
ถ้าเอาคู่เอาแค่สิบสองคู่เด้อถ้าคู่อ่ะ
อืม
คู่อ่ะคู่อ่ะสิบหก
พั่วสิบหก
ถ้าคู่สิบสอง
เอ้ยเสร็จไปแล้วสองด้าน
มีใครช่วย
ยังไม่เสร็จเนาะนี่ด้านนั้นยังอยู่
มั้ง ตอนนี้
นี่ล่ะเอากีฬากีฬา
ตอนนี้
เอามาทำรอยไว้ก่อน
โอ้น้ำขี้มันล้นแล้วมันสิลงมานี่บ่
เนี่ยครับ มันต้องผีได้ต่างๆได้
แสดงว่าน้ำใส
ลองได้
FC แนะนำก้าวเอาไอซิดเข้าไปนั้น
เออพอได้ครับตัน
น้ำกินนี่ป่ะ
น้ำกินนี่นี่นะ
เออเหรอเนี่ยเฮ็ดให้มันแล้วสองด้านนี่นะ
แอนชิด
ก็ดี
นั่งขี่ได้เลยเหรอ
ชิด
เฮ้ยมันนั่งขี่เลยเหรอ
FC บอกว่าเอาชิดไปเขาไปเนี่ย
พี่ทาง
ไม่เป็นสัญญาเลยเนาะ
อะไรเนี่ย
ก้อนหินไอ้นั่งทุบอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
ได้
คือนี่ล่ะตัวไหลผู้ใดล่ะเป็นบอกเจ้า
ผู้ใดไล่เดี๋ยวนี้
ฉันทำเมนมากเนาะ
นี่
ฉันบอกว่าเอาอาชีพไปเขาไปแหน่งกันนะ
หินแห่
แอนแฟมิลี่มาแล้วค่ะ FC ไปเอาทรายมาค่ะมาแล้วค่ะแอนแฟมิลี่มาแล้วเด้อไปเอาทรายมาโอ้โหเดี๋ยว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 
เออไม่ใช่
เจ๊สมอนแบกลงเจ๊ก่อน
โอเค
แบกลงนี่แบกลงเออเออแบกลงแอนแฟมิลี่ไปเอาทรายมา FC ไปเอาทรายมา
นะครับ
โอ้ครับ
อ่ะเบ้เบ้ยายสมอนลงยม
อันนี้เหรอนี่บอก
เออหนู
โอ้เห็นชัดเจนเลย
เอาโกนโกนยี่โก
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับทุกท่าน
สเตโต
มันเป็นก้อน
อันนี้
คอยก็เรียกกระซ้างสร้างเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็เรียกกระซ้าง
โอ้ก็บอกให้โกนก็บอกให้คน เดี๋ยว
คอยบ่ยากเด้อ
ข้าวเพื่อนคุณชูนะกลัวแต่พี่แย่งพูดอ่ะถอยแล้วถอยแล้วตอนนี้ต่อไปก็ต่อไปก็เป็นน้องก้าวนะ
แซ่เด้อ
ไปหน้าที่น้องก้าวเด้อ
อ่ะต่อไปเป็นน้องก้าวผสมปูน
สามนาทีเรื่องเขาแบบไหนวะใหญ่
เรามีหลายแผนกนะ FC
ไม่เป็นไร
เต็มไง
เรามีหลายแผนก
บอกเลยให้ไปซื้อ
นะคะจ้ะ
ว่านี่ที่เอา
ต่อไปยายสมอนก็เป็นคนตักน้ำแทนฮะตัวนี้
อ่ะเมื่อกี้ก็ไปขนทรายเสร็จเรียบร้อย
ยายสมอนตักน้ำใส่สี่สี่สี่ถังสี่ถังเด้อ
ลื่นอย่าสมอนโจร
บ่อยน้ำมันไหล
นี่นี่นี่
เสีย
คนใหญ่ทิศผมก็เตรียมเนี่ย
ผมมีมีแต่จก
ลงน้ำที่ไหนนี่ตักตรงนี้
อันเนี้ยเตรียมจกเนี่ยนะ
อ้าวอาก้าไม่ได้สอดเด็กคุกกบเหรอ
เด้อมาเบิ่งเด้อคอยสิกดเอาให้ไหนกดเอาหมอคนลมอยู่มา
นี่ค่ะก็เมื่อกี้ไปคนให้
ผู้ใดเอาภาพไปไปเผยแพร่เนี่ยไปเสียชื่อเสียงไปฟ้องเด้อ
เมื่อกี้ไปคนทรายข้างบ้าน เมื่อกี้ไปคนทรายข้างบ้านเลขชัยมาสิบสองคู่เฮ้ยไม่ใช่สิบหกเออลืมไปชิดถึงก็บอกหึ
ตอนนี้ขึ้นแถวที่สามแล้วเหรอไวจัง
โอ้โหดูวิธีการผสมปูนแบบใหม่
โอ้โห
เมื่อยแล้ว
โอ้เมื่อยแล้วบอ
โอ้อ่อนไงบ่
ครับ อันน้อยผมเมื่อย
พวกเราก็ช่วยผสมปูน
จ้ะ
โอเคนะคะ
จ้ะ
โอ้ย
พวกเราก็ไปช่วยเอาทราย
อืม
เดี๋ยวยายสมอนจะไปเอาน้
ให้ยายสมอนไปคนน้ำนะคะ
ำสี่สี่สี่คุทางเองยายสมอน
คนน้ำอยู่สระผู้เด้อเยอะทำไม
โกโกไลเกรงเกรงอยากจะมวนแล้วตอนนี้อ่ะเราเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะจ้ะเราเรียกว่าอยู่ด้วยกันทำงานกันเป็นทีมนะแบ่งกันนะคะจ้ะ
โอ้โห อัปเดตกันต่อเลยนะฮะ
เออใคร
หลังจากที่ไปซื้อน้ำมานะ FC
ลงทุน
กลับมาคุมกล้องแล้วนะครับ
เอ อก็สิก็อยากให้พวกเจ้าได้คอนเทนต์นั่นล่ะ
อืมอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ